สุนทรีสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ใกล้กรุงสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ที่มหาชนสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรง ทรงได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลาปัจจัยเภสัชบริขาร แม้ภิกษุสงฆ์ก็เป็นผู้ที่มหาชนสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรง ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลาปัจจัยเภสัชบริขาร ส่วนอัญญเดรถีปริพาชกเป็นพวกที่มหาชนไม่สักการะเคารพนับถือบูชายำเกรง ไม่ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลาปัจจัยเภสัชบริขาร ครั้งนั้นแล พวกอัญญเดรถีปริพาชกทนดูไม่ได้ ซึ่งสักการะของพระผู้มีพระภาคเจ้าและของภิกษุสงฆ์ เข้าไปหานางสุนทรีปริพาชิกาถึงที่อยู่ แล้วได้กล่าวกับนางสุนทริกาปริพาชิกาว่า น้องหญิง เธอสามารถจะทำประโยชน์ให้ญาติทั้งหลายได้หรือไม่ นางสุนทรีปริพาชิกาตอบว่า จะให้ดิฉันทำอะไรเล่า พระผู้เป็นเจ้า ดิฉันจะทำอะไรได้บ้าง แม้ชีวิตของดิฉันก็สละเพื่อประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายได้ อัญญเดรถีบอกว่า น้องหญิง ถ้าเช่นนั้น เธอจงไปพระวิหารเชตวันบ่อยๆ เมื่อนางสุนทรีปริพาชิการับคำของพวกอัญญเดรถีปริพาชกแล้ว ได้ไปยังพระวิหารเชตวันบ่อยๆ พวกอัญญเดรถีปริพาชกได้ทราบว่า คนหลายคนเห็นนางสุนทรีปริพาชิกาไปยังพระวิหารเชตวันบ่อยๆ จึงได้จ้างพวกนักเลงให้ฆ่านางสุนทรีปริพาชิกานั้นเสีย แล้วหมกไว้ในขู่รอบพระวิหารเชตวันนั้นเอง แล้วเข้าไปเฝ้าพระเจ้าประเสนที่โกศลถึงที่ประทับกราบทูลว่า ขอถวายพระพร อาตมาภาพไม่พบเห็นนางสุนทรีปริพาชิกาเลย พระเจ้าประเสนที่โกศลตรัสถามว่า พระคุณเจ้าสงสัยว่านางอยู่ไหนเล่า อัญญเดรถีกล่าวว่า ในพระวิหารเชตวันขอถวายพระพร พระเจ้าประเสนที่โกศลตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นพระคุณเจ้าจงค้นพระวิหารเชตวัน ครั้งนั้นพวกอัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นค้นทั่วพระวิหารเชตวัน ขุดศพนางสุนทรีปริพาชิกาที่ตนสั่งให้หมกไว้ขึ้นมาจากโค ยกขึ้นสู่เตียงแล้วให้หามเข้ากรุงสาวัตถี ออกจากถนนนี้ไปสู่ถนนโน้น จากตรอกนี้ไปสู่ตรอกโน้น แล้วให้คนโพลธนาว่า นายเชิญดูการกระทำของเหล่าสมณะสักยบุตรเถิด สมณะสักยบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอาย ทุศีลมีธรรมเลวทรามกล่าวเท็จไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็สมณะสักยบุตรเหล่านี้ถึงจักปฏิญาณว่า เป็นผู้ประพฤติธรรม ประพฤติสม่ำเสมอประพฤติพรหมจรรย์ พูดจริง มีศีลมีธรรมอันงามความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้หามีไม่ หามีความเป็นพรหมไม่ ความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้ชิบหายเสียแล้ว ความเป็นพรหมของสมณะสักยบุตรเหล่านี้สูญสิ้นแล้ว ความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้จักมีแต่ที่ไหน ความเป็นพรหมของสมณะสักยบุตรเหล่านี้จักมีแต่ไหน สมณะสักยบุตรเหล่านี้ปราศจากความเป็นสมณะ สมณะสักยบุตรเหล่านี้ปราศจากความเป็นพรหม เหตุใด ชายร่วมเพศแล้วจึงฆ่าผู้หญิงเสีย ก็สมัยนั้นแล คนทั้งหลายในกรุงสาวัตถีเห็นภิกษุทั้งหลายแล้วจึงด่าบริพาทเกรี้ยวกราดเบียดเบียนด้วยวาจาหยาบคายอันไม่ใช่วาจาของสัตบุรุษว่า สมณะสักยบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอาย ทุศีลมีธรรมเลวทรามกล่าวเท็จไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็สมณะสักยบุตรเหล่านี้ ถึงจักปฏิญาณว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอประพฤติพรหมจรรย์พูดจริงมีศีลมีธรรมอันงาม ความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้หามีไม่ หามีความเป็นพรหมไม่ ความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้ฉิบหายเสียแล้ว ความเป็นพรหมของสมณะสักยบุตรเหล่านี้สูญสิ้นแล้ว ความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้จักมีแต่ไหน ความเป็นพรหมของสมณะสักยบุตรเหล่านี้จักมีแต่ไหน สมณะสักยบุตรเหล่านี้ปราศจากความเป็นสมณะ สมณะสักยบุตรเหล่านี้ปราศจากความเป็นพรหม เหตุใด ชายร่วมเพศแล้ว จึงฆ่าหญิงเสียเล่า ครั้งนั้นแลเวลาเช้าภิกษุมากรูปครองสบงถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสวัสถี ครั้นกลับจากบิณฑบาตฉันเสร็จแล้วได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้คนทั้งหลายในกรุงสวัสถีเห็นภิกษุทั้งหลายแล้วด่าบริพาทเกรี้ยวกราดเบียดเบียนด้วยวาจาหยาบคายอันไม่ใช่วาจาของสัตบุรุษว่า สมณะสักยบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอายเป็นต้น เหตุใดชายร่วมเพศแล้วจึงฆ่าผู้หญิงเสีย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเสียงโจทนั้นจักอยู่ได้ไม่นานจักมีอยู่เจ็ดวันเท่านั้นล่วงเจ็ดวันไปแล้วก็จะหายไปเอง ภิกษุทั้งหลายถ้าอย่างนั้นเธอทั้งหลายจงโต้ตอบคนทั้งหลายผู้ที่เห็นภิกษุทั้งหลายแล้วด่าบริพาทเกรี้ยวกราดเบียดเบียนด้วยวาจาหยาบคายอันมิใช่วาจาของสัตบุรุษด้วยคาถานี้ว่า คนที่พูดไม่จริง หรือคนที่ทำกรรมชั่ว แล้วบอกว่าไม่ได้ทำย่อมตกนรกเท่ากัน คนทั้งสองพวกนั้น ต่างมีกรรมชั่ว ละไปแล้วย่อมเท่าเทียมกันในโลกหน้า คราวนั้นภิกษุเหล่านั้นเรียนคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจึงโต้ตอบคนทั้งหลายผู้ที่เห็นภิกษุทั้งหลายแล้วด่าบริพาทเกรี้ยวกราดเบียดเบียนด้วยวาจาหยาบคายอันมิใช่ของสัตบุรุษด้วยคาถานี้ว่า คนที่พูดไม่จริง หรือคนที่ทำกรรมชั่ว แล้วบอกว่าไม่ได้ทำ ย่อมตกนรกเท่ากัน คนทั้งสองพวกนั้นต่างมีกรรมชั่ว ละไปแล้ว ย่อมเท่าเทียมกันในโลกหน้า คนทั้งหลายคิดได้ว่า สมณะสักยบุตรเหล่านี้ไม่ได้ทำความผิด สมณะสักยบุตรเหล่านี้ไม่ได้ทำบาป เสียงโจทย์นั้นอยู่ได้ไม่นานนัก อยู่ได้เจ็ดวันเท่านั้น พ้นเจ็ดวันแล้วก็หายไป ครั้งนั้นแล ภิกษุมากรูปพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไม่เคยมี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระดำรัสนี้ไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เสียงโจทย์นั้นจักอยู่ได้ไม่นาน พ้นเจ็ดวันแล้วก็จักหายไป เสียงโจทย์นั้นหายไปแล้วเพียงนั้นพระเจ้าข้า ลำดับนั้นแหลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า คนทั้งหลายผู้ไม่สำรวม ย่อมทิ่มแทงคนอื่นด้วยวาจา เหมือนเหล่าทหารที่เป็นข้าศึกทิ่มแทงช้างที่เขาฝึกด้วยลูกศร ฉะนั้น ภิกษุฟังคำอันหยาบคายที่เขากล่าวนั้นแล้ว พึงอดกลั้น ไม่มีจิตคิดร้ายตอบ